คิดจะรับลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์มาเป็นสมาชิกในบ้านอยู่ใช่ไหมครับ นี่คือ ห้า สิ่งที่คุณควรจะรู้ก่อนที่จะรับลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์เข้ามาในบ้านนะครับ อย่างแรกเลยที่คุณต้องรู้คือลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ขึ้นชื่อว่ามีพลังงานล้นเหลือ เขาต้องการการออกกำลังกายอย่างมากนะครับ ที่จะทำให้มีสุขภาพดีและมีความสุขในชีวิต การพาไปเดินเล่นประจำและพาไปว่ายน้ำถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีสำหรับลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์เลยนะครับ ที่จะทำให้น้องได้ออกกำลังกายและใช้กิจกรรมร่วมกันครับ
อย่างที่สอง เป็นมิตรและเข้าสังคมเก่งลาบราดอร์ เป็นสุนัขที่เข้ากับคนง่ายมาก พวกเขาเข้ากับเด็กติ้งสัตว์เลี้ยงอื่นๆ และแม้แต่คนแปลกหน้าได้เป็นอย่างดี นิสัยที่เป็นมิตรทำให้พวกเขาเป็นสุนัขครอบครัวที่ยอดเยี่ยม เตรียมรับมือกับคน ลาบรามีขนสองชั้นที่ผลัดขนตลอดทั้งปี โดยจะผลัดขนหนักปีละสองครั้ง การแปรงขนและดูดฝุ่นเป็นประจำ เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความสะอาดของบ้าน ลาบราดอร์เป็นสุนัขที่ฉลาดและฝึกได้ง่าย พวกเขาเก่งในการฝึกฝนการเชื่อฟัง กีฬาความคล่องตัว และแม้แต่งานช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม ความฉลาดของพวกเขานั้นหมายความว่า พวกเขาต้องการการกระตุ้นทางจิตใจ เพื่อป้องกันความเบื่อและพฤติกรรมก่อกวน Time Zone เจ็ดห้า โดยทั่วไปลาบราดอร์มีสุขภาพดี แต่พวกเขามีแนวโน้มที่จะมีปัญหาบางอย่าง เช่นโรคข้อสะโพกเสื่อมและโรคอ้วน การตรวจสุขภาพเป็นประจำ อาหารที่สมดุล และการรักษาน้ำหนักให้เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ ลาบราดอร์จะมีชีวิตอยู่ได้นานถึง สิบสองถึงสิบสี่ ปี ด้วยการดูแลที่ดี ลาบราดอร์เป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจความต้องการและลักษณะนิสัยของพวกเขา ถ้าคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบ ลาบราดอร์จะนำความสุขและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาสู่ชีวิตคุณ